ครับ สวัสดีครับผม พบพ้อกันกับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยคือเก่านะครับ มื้อนี้ช่วงค่ำๆ ครับ ก็ไปดำนาก็ยังบ่ทันแล้วดอกครับพี่น้อง กล้าเบิดครับ สิได้หากล้าอยู่ ฝนก็บ่ตกครับเดี๋ยวนี้ แต่ว่าอากาศครึ้มอยู่ครับพี่น้อง เอากล้วยหอมมาฝากครับ กล้วยไข่ครับพี่น้อง บ่แม่นกล้วยหอม <laughs> ขออภัยครับ กล้วยไข่กำแพงเพชรครับ พอดีผมมาปลูกไว้หลังบ้านแต่หลายปีแล้วล่ะ ก็บ่มีหม่องขยายพันธุ์ ก็ปลูกไว้หลังบ้านครับ เพิ่นก็แก่แบบสุดๆ แล้วครับ บางหน่วยก็แตก ก็เพิ่งตัดลงมา มื้อนี้บ่มีคลิปหยังก็เอากล้วยไข่นี่แหละครับ มาฝากเนาะพี่น้อง <laughs> จั่งใดก็ฝากช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยนี่เด้อครับ 3 มื้อ 4 มื้อ บางเทื่อก็จั่งได้ลงคลิป ช่วงนี้ก็ภารกิจก็หลายแหน่ ยากแหน่นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ ช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยมาโดยตลอดครับ ทุกๆ ท่านทุกๆ คน ยังคิดฮอดคือเก่าเด้อครับ ก็สิพยายามกลับไปหาทุกบ้านนะครับ มื้อนี้เอากล้วยไข่มาฝากครับ หวีบักใหญ่ครับ แต่หน่วยใหญ่ตึงๆ ครับ หวีหนึ่งประมาณจัก 17 18 หน่วยพุ้นครับ แต่ละหวีครับ เอา จั่งซั้นคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มีโอกาสเนาะ ต่อนกก็บ่ค่อยได้ไปครับช่วงนี้เนาะนะครับ เอา ขอบคุณอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับพี่น้องผู้ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ